นะครับเราจะได้กล่าวคำอธิษฐานพร้อมๆกันเลยนะครับ ไหนๆมาแล้วนะบางคนบางคนบอกแล้วว่ามาเอ๊ะทำไมมีแต่ความสวยความแปลกแปลกตรงไหนไม่เห็นมีอะไรมีแต่ของแตกๆก็คือของแตกเนี่ยก็คือของแปลกนะครับเอาของเสียมาทำให้เป็นดีได้ยังไงสวยได้ยังไงนะครับ เชิญนะครับวันนี้ปีใหม่แล้วก่อนจะสิ้นมกราเดี๋ยวผมจะไม่อาจจะไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้อีกนะผมมีงานอย่างอื่นต่อนะครับ พอหลังจากอธิษฐานแล้วเราเราจะเวียนพระทักษิณกันหนึ่งรอบแต่แล้วผมจะเล่าเรื่องพุทธประวัตินะครับพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นี้ให้อย่างละเอียดยิบเลยครับโดยที่ท่านไม่เคยได้ยินได้ฟังจากไหนมาก่อนนะครับ ครับตั้งใจนะครับและกล่าวตามผมนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามผมนะครับด้วยบุญกุศล ที่ ตามมาระลึกถึง คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งห้าพระองค์ ที่อยู่เบื้องหน้า ของข้าพเจ้าทั้งปวงณบัดนี้